ผมวินัยเรืองรามครับมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับประกอบอาชีพคสมกครับผม
เป็นพนักงานพคขับรถเลยฮะ
ถูกครับ
โอ้โห
ขับอยู่สายไหนบ้างคะพี่
อยู่101ครับ
ทำไมโบกแล้วไม่ค่อยจอดเลยคะพี่
มองไม่เห็นครับ
<laughs>
วันนี้พี่มาในเพลงอะไรเนี่ยจี่หอยเหรอ
จีหอยครับ
อุ้ยเหรอเพลงเร็วเลยนะคะ
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังสี่ ได้เวลาจีหอย ฮะจ้ะ โอเดเพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจะวางในเวลาว่างๆมาแกล้มห่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมาตั้งเล่นลมเย็นๆได้พัดผ่านเราเด็ดเด็ดอยู่บ้านของแกล้มอยู่ทงนา เราเลียบตามแก้มนานแก้มน้องก็มีของกินเป็นอาหาร หอยปากกวงนั่นละโตการมันเป็นโตมานกัดต้นข้าวในนามันเป็นโตมานกัดต้นข้าวในนา จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหาบมัดซอยกันปราบมากินหอยอัปรีแล้วก็ยังแถมเป็นกองแกล้มอย่างดี มันแสบอิลีหอยจีแกล้มเรา ตะเว้นกลอยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกสอนลำกลอนฟอนแอลลำใส่แขนดอกใส่สาวน้อยนั่งน้ำทำหน้าที่ที่หอยและแต่ย้อยมาหินลิ้นมาเสิร์ฟจีจีมีหอยจีฮอนฮอนมาป่อนนั่งเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนเทนาเฮฮาสุขสันต์ หอยปากกวงแก้มเราเข้ากัน ทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจี เรื่องสุราก็ยินมาจักหน่อย ตะเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเลิกลามือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดีจีหอย จีหอยจีหอยเซิน ตะเว้นคลอยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกสอนลำกรอนฟอนแอลลำเสแคนดอกใส่สาวน้อยนั่งน้ำทำหน้าที่ที่หอยและตะย้อยมายินลิ้นมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีฮอนฮอนมาป่อนนั่งเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์ หอยปากกวงแก้มเหล่าเข้ากัน ทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจี เรื่องสุราก็ยินมาจักหน่อย ตะเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเลิกลามือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดีจีหอย ครับ
น่ารักอ่ะ
โอ้ ยน่ารักมาก
น่ารัก
นี่น่ารักอ่ะ
ไอ้เต้าวินัยไอ้เต้าวินัย
หนังเยอะ
เอาเยอะอีกไม่หยิบมุกพวกนี้อ่ะ
โอ้โหพอร้องเพลงเท่านั้นเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย
คนละคนน่ะ
น่ารักมาก
เมื่อกี้ตอนยืนดูคุยเงียบๆ
ซีเรียส ใช่ไหมพี่เอ
แต่พอเพลงมานี่เปลี่ยนไปเลย
ไหนบอกเต้นไม่เป็นไงฮะเต้นไม่เป็นน่ะ
เต้นนิดหน่อยครับ
โอ้นี่ไม่นิดหน่อยค่ะ
นี่ไม่นิดหน่อยอะพี่
<laughs>
เต้นเยอะค่ะ
มีหน้านี่เขาแบบบอกว่าเอาสัก80ก็พอ
แต่แล้วช่วงที่ท่อนที่อินจัดตรงท่อนนี้เลยเรื่องสุราก็ลิ้นมาจักหน่อยเนี่ยโหอินมากอันเนี้ย
โอ้รักเลยอ่ะรักเลยอ่ะเชื่อไหม
พี่ตั๊กฟังแล้วเป็นไงฮะ
พี่เอคือเราชอบพี่เสดิร์ดอยู่แล้วแล้วเพลงนี้ของพี่เสดิร์ดอะเราก็ชอบมากอยู่แล้วด้วยแต่พอฟังพี่วินัยร้องเชื่อไหมคะว่าตักรักพอๆกับที่ต้นฉบับร้องเลยอ่ะคือชอบพอๆกับที่ต้นฉบับร้องไว้เลยอ่ะ
ขอบคุณคร
โอ๊ยประทับใจขนาดตักเชื่อว่าน้องพีนะถ้ามาฟังพี่วินัยร้องนะตักว่าเขาภูมิใจมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ับ ขอบคุณครับ <laughs>
โอ้ย แล้วยิ่งเต้นด้วยอ่ะมันน่ารักอ่ะไอ้เต้าวินัยไอ้เต้าวินัย
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.